ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็น คล้องแขนนะคะหนึ่งซิป L งานช็อปนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวคล้องแขนตัวนี้เขาสามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้าจะทำเป็นกระเป๋าถือเฉยๆหรือว่าจะใส่คล้องแขนเข้าไปก็ได้นะ ตัวนี้เขาจะเป็นหนังทั้งใบนะคะ หนังสีแดงนะคะ พิมพ์ลายมิกกี้เมาส์สีดำ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นหนังแดงล้วนนะคะ แล้วก็ขีบสีขาวนะคะ ที่เป็นหนัง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็น เป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งช่องนะ แล้วก็มีช่องเล็กๆฝั่งนี้ให้สองช่องสำหรับใส่บัตรนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหม นี่นะคะ แบงค์พันยาว คือเขาใส่แล้วเขาจะติดตรงนี้นะคะ คือใส่เต็มใบไม่ได้นะคะ จังหวะลูกค้าต้องงอนิดนึงนะคะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ไปกางข้างในเนี้ยได้นะคะ แบงค์พันยาว เพราะว่าตัวแบงค์พันเขาอะกว้าง เอ้ยกระเป๋าเขาเขากว้างกว่าแบงค์พันเยอะเลยนะคะ อ่ะ ส่วน สิบสาม Pro Max สามารถใส่ได้ไหม เดี๋ยวนุ่นลองใส่ให้นะคะ อันนี้จะเป็นเคสของ สิบสาม Pro Max นะคะ ใส่ก็คือลูกค้าจะต้องดันเข้าไปนิดนึงนะคะ แบบนี้สามารถใส่ได้นะคะ เวลาเอาออกก็คือช่วงแรกๆหนังเขายังไม่ยืดก็อาจจะถอดเข้าถอดออกยากนิดนึง แต่ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ น่าจะถอดเอ่อดึงเข้าดึงออกง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ หมดแค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ความยาวของเขานะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะ แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณสี่นิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบห้านิ้ว ส่วนความหนาเขาก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงกับหนาเยอะนะ ประมาณสักครึ่งนิ้วได้นะคะ แต่ว่าก็สามารถ ขยายแบบนี้ได้นะคะ ใส่ให้เขาตุงๆได้ ก็ใครชอบลองดูนะคะ ใบนี้มิกกี้เมาส์